เดอะอุ้มชาแนล
ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาพบกับช่อง The Om Channel กันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะก็จะมาแจกฟิลเตอร์ IG วันลอยกระทงนะคะ ก็ลอยกระทงทิปไปเลยนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ วันนี้มีทั้งหมด 7 ฟิลเตอร์นะคะ ทุกคนก็น่าจะเห็นเมื่อต้นคลิปแล้วเนาะชอบอันไหนก็ลองดูชื่อฟิลเตอร์ต่อไปนี้นะคะ